หืม เอ
หวานอย่ามานู่นแล้วลง
ฮะ โอ้ ใหญ่กว่าเดิมซะอีก โอ้ มันเกินไปหรือเปล่า
หวานอย่ามานู่นแล้วลงมารีบลงเลยรีบลงเลยไปไปไป
เงินตั้ง100,000เก็บไว้ให้ตัวเองเนี่ยก็เสี่ยงโดนโจรปล้นเอามาฝากธนาคารเนี่ยปลอดภัยที่สุด
คุณผู้หญิงคนสวยครับ สนใจทำบุญทำทานก่อนฝากเงินไหมครับ
นี่ไอ้ขอทานแกอย่ามายุ่งกับฉันนะแกรู้ไหมว่าเงิน100,000เนี่ย ฉันต้องทำยังไงกว่าจะได้มา
โอ้คงจะลำบากมากเลยสินะครับเงินตั้ง100,000 บาท
ฉันเนี่ยมันฉลาดจริงๆเลย100,000 บาท 100,000กดมาใช้สักหมื่นหนึ่งดีกว่าไหนๆก็มีตั้ง100,000แล้ว
หวานมันกลับมาแล้วลงไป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  คุณผู้หญิงมากดเงินครั้งนี้เนี่ยจะไม่ทำบุญทำทานให้ขอทานอย่างผมจริงเหรอครับ
ก็บอกไม่ให้ไง ฉันไม่ยอมแบ่งเงิน10,000ให้ขอทานอย่างแกหรอกนะ นี่แล้วใครให้หมาขี้เลื้อนอย่างแกมานั่งขอทานข้างตู้ ATM ฮะอึดอัดชิบหาย อย่าแอบดูรหัสล่ะ
จ้าไม่ดูหรอกจ้าเงินตั้ง10,000 บาทเนี่ย
เรียบร้อยเอาเงินไปช้อปปิ้งดีกว่า
มานี่
ไอ้ขอทานอยู่ดีนะนี่แกไม่ได้ขายด้วยเหรอช่วยด้วยค่ะขโมยช่วยด้วย เฮ้ย พี่ชู มึงหายไปไหนแล้ววะ ตำรวจ โชคดีเว้ยคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจอย่าเพิ่งไปค่ะ
คุณใจเย็นก่อนมีอะไรครับ
เมื่อกี้ฉันยืนกดเงินอยู่ที่ตู้ ATM แล้วข้างๆตู้ ATM เนี่ยมันก็มีไอ้โจรชั่วขอทานขาด มันปลอมตัวค่ะ มันมาขอเงินฉัน แล้วพอฉันไม่ให้เนี่ย มันก็ฉกเงินฉันคืนไปค่ะคุณตำรวจช่วยฉัน
ใจเย็นนะครับคุณใจเย็นครับใจเย็น คุณ ผมฟังไม่ทันแล้วนะครับ ผมเป็นตำรวจนะ ต้องการข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ครบถ้วนเอาเป็นว่าคุณหายใจลึกๆค่อยๆเล่าช้าๆนะครับ
แล้วเมื่อกี้คุณตำรวจจำถึงตอนไหนได้คะ
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณกดเงินแล้วก็อะไรต่อนะ
โอ๊ย นี่ค่ะคุณตำรวจมันมีมิจฉาชีพจริงๆด้วยอ่ะ คุณตำรวจต้องไปตามเอาเงินคืนมาให้ฉันนะคะ
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับ ว่ามันหนีไปทางไหนอ่ะ คุณรู้เปล่า
คุณตำรวจมีหน้าที่สืบหาความจริง แล้วมาหาจากฉัน ฉันจะไปหาจากใครล่ะคะห่วยแตกไม่มีน้ำยา
เดี๋ยวนะ นี่คุณกำลังดูหมิ่นผมอยู่นะครับ น้อยมาบอกว่าผมไม่มีน้ำยา ตัวเองสับเพ่าแท้ๆมาโทษมาโวยวายอะไรเนี่ย
คุณตำรวจ
คงตามไม่ทันแล้วแหละ โอ้ยพวกโจรเนี่ยมันไม่เหนื่อยหรือว่าทำอาชีพนี้เนี่ย
พี่ชูเป็นไง ส่งเงินมาครบไหม
ครบจ้ะ
พี่ชู ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พี่อ่ะแม่ต้องเสียเงินเป็นแสนให้พี่จ๋าแน่เลย
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจไอ้พวกนี้แหละ ที่มันขโมยเงินฉัน
ตายแล้วพี่ชู ไหนพี่บอกว่าไม่มีใครตามทันไงคะ
ระดับฉันเนี่ย แค่ได้กลิ่นพวกแกนะก็ตามถึงโคตรละจับมันไปเลยค่ะ นี่ค่ะเงินฉันอะ
พวกเราไม่ใช่โจรนะคะ คนที่เป็นโจรอ่ะพี่ต่างหาก
แกพูดอะไรของแก ฉันไม่ควรเอาเงินไปฝาก แล้วพวกแกก็ขโมยไปพวกแกนั่นแหละเป็นโจร ฉันจะเป็นโจรได้ไง
ก็เงินที่พี่เอาไปฝากอ่ะ พี่มาหลอกแม่ว่าพี่อาร์มโดนรถชนไง แม่ก็เลยเอาเงินก้อนนั้นให้พี่ไป
นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นน้องสาวพี่อาร์มน่ะ พี่อาร์มถูกรถชนค่ะคุณแม่
รถชนนี่ลูกชายฉันโดนรถชนเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูเป็นแฟนกับพี่อาร์ม ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เลยให้หนูรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด คุณแม่พอมีเงินบ้างไหมคะ หนูไม่มีเงินเลยอะ
แล้วมันเท่าไหร่ล่ะค่ารักษาตาอามน่ะ บอกแม่มาเถอะ เอาที่แม่ไปนะ
100,000ค่ะคุณแม่
100,000 100,000เลยเหรอ
แลกกับชีวิตลูกชายของคุณแม่ คุณแม่จะยอมขี้เหนียวเหรอคะ
เออ ไม่จ้ะ หนูรอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะค่ารักษาตาอามเงินสด100,000หนูเอาไปได้เลย
ขอบคุณมากนะคะคุณแม่
ฮัลโหล หวานเหรอลูก ตาอามโดนรถชน
ฮะ พี่อาร์มโดนรถชน หนูนั่งกินข้าวอยู่กับพี่อาร์มเนี่ย แกเพิ่งเลิกกับแฟนก็เลยมาหาหนู แม่ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนอะคะ
ฮะ ถ้าอย่างนั้น ตาอามก็ไม่ได้โดนรถชนสิ ก็หนูจ๋าเขามาหาแม่ บอกว่าตาอามโดนรถชน ขอค่ารักษาพยาบาลจากแม่ไป100,000อะ
พี่ทำร้ายจิตใจพี่อาร์มยังไม่พอ แล้วพี่ก็ยังมาหลอกเอาเงินแม่อีก พี่คิดหรอคะว่าจะได้ใช้เงินอย่างสุขสบายอะ
ก็ฉันแค้นไอ้อามันนี่ ฉันนอกใจมันแค่ครั้งเดียว แต่มันกอดฉันตั้งแต่จะตาย เมื่อก่อนนะ มันบอกรักฉันทุกวัน แต่ตอนเนี้ยแค่หน้าฉันนะมันยังไม่อยากจะมองเลย แล้วอยู่ดีๆ มันก็มาบอกเลิกฉันเพราะหมดรักฉันแล้ว แล้วแบบเนี้ยแกจะให้ฉันอยู่เฉยๆเหรอฮะ
พี่รักพี่อาร์มหรือว่ารักตัวเองกันแน่ ถ้าหมดรักกันแล้วอ่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่ พี่จะมาเรียกร้องอะไรอีก ทุเรศ คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นโจร
นี่คุณตำรวจปล่อยฉันนะจะมาจับฉันทำไมเงินก็มันได้
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ชู
โอ้โห แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเหรอ ได้เวลามาที่ตองติงฟิล์มแล้ว
น้ำส้มจ้า น้ำส้ม น้ำส้มสดๆ คั้นสดๆเลยนะจ๊ะ น้ำส้มจ้า น้ำส้มจ้า อ้าวว่าไงมาแล้วเหรอ
เหมือนเดิมน้ำส้ม1 ขวด
ได้เลย หยิบเลยจ้า
เย็นๆฉ่ำๆเลย
ครับครับครับ ขอบคุณนะครับ
ร้านป้าล่ะ
อ้าว หนู ก็ป้าขายมานานแล้ว ขายมาก่อนที่หนูจะมาขายเหมือนป้าอีก มันก็ไม่แปลกที่ป้าจะมีลูกค้าประจำแล้วของป้าก็มีคุณภาพ ถ้าจะขายดีๆอ่ะ อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวมันก็ขายได้ อีกหน่อยก็มีลูกค้าประจำนะ น้ำส้มจ้า น้ำส้มใกล้หมดแล้วจ้าวันนี้ น้ำส้มเย็นๆจ้า
น้ำส้มค่ะ น้ำส้ม น้ำส้มไหมคะ สดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ น้ำส้มไหมคะ
มาแล้วเหรอ
2 ขวดค่ะเจ้
โอ้อ่ะหยิบเลย ไม่ต้องใส่ถุงเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะป้า
อ๋อ ขอบใจนะ ขอบคุณนะ โอ้ย ขายดีขายดีขายดี
เอา3 ขวดค่ะ
3 ขวดละจ้าใส่ถุงไหม
ไม่ใส่
โอ้ยขอบใจนะจ้าขอบใจ ขอบใจจ้า
น้ำส้มไหมคะ
น้ำส้มจ้า4 ขวดสุดท้ายแล้วจ้า วันนี้มา50 ขวดเหลือ4 ขวดจ้า เย็นๆคั้นสดใหม่ๆทุกวันเลยนะจ้า
โอ๊ยขายไม่ได้สักขวดเลยอีป้านี่ก็ขายดิบขาย ดี หนูเนี่ยก็ต้องเททิ้งทุกวันทุกวันเลย
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลย